สวัสดีครับคุณยายทองม้วนครับ
สวัสดีจ้า
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เนาะครับผมพาท่านผู้ชมมาตามต่อแนวทางความฝันครับของคุณยายทองม้วนครับงวดของวันที่ 16 ธันวาคม 66 ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะครับฝันของคุณยายครับ เลขก็เข้า 9779 ครับที่คุณยายฝันว่า ตัวเองไปเก็บเห็ดตะโล่เนาะคุณยายเนาะ
เออเฮ็ดกะโหลกเฮ็ดเก่าแกโบราณบางท
ครับก็คือได้หลายแห้งเนาะคุณยาย
ี เออ
ครับแล้วคุณยายก็ให้ลูกสาวตีตัวเลขให้ ครับก็มีถ้าตัดซื้อก็สิได้9779เลขเข้าเลขบนเนาะยายเนาะ
จ้า จ้า
ครับเลขของคุณยายทองม้วนเนี่ยครับเข้ามา2งวดติดแล้วเนาะครับคุณยายเนาะ
สองหัวติดกัน
ครับครับเดี๋ยวงวดนี้เฮามาตามเบิ่งอีกครับท่านผู้ชมว่าคุณยายฝันว่าจังไดแน่ครับได้แนวทางตัวเลขเป็นตัวใดครับ คุณยายว่าคุณยายฝันแล้วเนาะครับ
ฝันแล้ว
ตั้งแต่เลขออกมานี่คุณยายฝันได้จักมื้อแล้วครับผม
ฝันวันที่หนึ่งมือนี่กลับมาง้องยายกับฝัน
ครับ อ๋อเป็นฝันต่องวด
เออฝันต่องวดยาย
ครับเห็นคุณยายบอกว่าฝันเป็นตาย้านอีกแล้ว
เออ
รอบนี้ฝันเป็นตาย้านบ่ครับคุณยาย
เป็นกระย่างมันบ่คือคน
โอ้ครับครับ
มัน
เดี๋ยว
มึงบอกคนที่
เดี๋ยวค่อยเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะ
เออ
ครับครับขนคิงลุกเลยบ่ครับคุณยาย
เออ
อืม
มันยืนสองหลาอยู่ห่างหน้าตาคือเฮานี่ล่ะ
ครับครับ
แต่บ่ได้เว้านำกันท่องล่ะ
ครับเอาเดี๋ยวให้คุณยายเว้ารายละเอียดความฝันเนาะที่คุณยายฝันเห็นในความฝันทางเบิดเนาะคุณยาย
จ้า
ว่าคุณยายไปเฮ็ดหยังแล้วก็เจออีหยังแหน่เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะครับ
จ้า
ครับครับผม ฝันว่าจังใดนะครับ
ยายฝันว่ายายไปโอ้ยไปเข้าป่าเข้าดงเข้าวงคงวงดงไปเร็วไปนำทาง
ครับ
ไปกับไปเห็น มันบ่มีหมู่บ้านหรอก
อืม
มันเป็นจังไหนหรอกไปกับไปเห็นหม้อข้าวนั่นตั้งอยู่ สามหม้อ
อืม
บัดนี้ยายก็ไปเปิดเบิ่งมันบ่มีคนเห็นเด็กน้อยผู้นึงอ่ะมันยืนอยู่ข้างนั่น เขาบักเด็กน้อยบ่ยายว่าจังซี่
ครับ
มันเห็นคนไปมันบ่เฮ็ดกินบ่กะกุ้งมันก็เต็มคุก
อืม
ยายก็เลยไปกำให้มัน
กุ้งเต็มคุเลย
กุ้งดิบน่ะ
ครับ
กุ้งสดๆเต้นลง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 มันหลายแห้ง มันหามันบ่เห็นยายมันก็จ้านยายบ่มันจังหนีไปมันเอาของมันปงไว้ทั้งหม้อข้าวสามหม้อ
ครับ
หม้อนึงน่ะมันข้าวเต็มหม้อยายก็เลยว่ามันหุงข้าวจังไดเด็กน้อย ว่าข้าวมันเต็มหม้อแต่หม้อที่สองมันหน่อยหม้อที่สามมันก็น้อยแต่หม้อที่หนึ่งข้าวเต็มหม้อ
ครับ อืม
ยายก็เลยว่ามันสิหุงกินจังไดสิกินเบิดมันบ่ที่ตายบอกยายว่าจังซี่
ครับ ครับครับ
แค่พอเห็นเด็กน้อยหรอก บัดยายก็กำเอา เอากุ้งนั่นล่ะ
ครับ
ใส่เศร้าใส่โคกใส่โคกยายก็ตำไว้แต่มันยายบ่เห็นไผอยู่เว้ยยายก็เลยถอดสากไว้เอากุ้งน่ะข้าโคกไว้ไงตำกุ้งอ่ะ
ครับ
ยายก็ลุกขึ้นแง่ไปเบิ่งโอ้คนจังไงจังหลายแต่มันยืนหาหยังสางล้างอยู่จังซี่
อืม
คนบ่แม่นคนหรอกตัวว่าจังซี่
ครับ
เออมันเป็นขังคนกูจังหูจักว่ามันหลายโพด
ครับ
ยืนสางหลางกูเป็นแถว
ผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
ผู้หญิงมีแต่ผู้หญิงยืนใส่ลายอยู่โอ้ยกูเมื่อก่อนเด้อวางซี
ครับ
เออยายฝันนี่ล่ะ
โอ้ยายก็ฝันซ้ำนี่
เออยายฝันจังนี่ล่ะ
แล้วไอ้คุณยายเห็นคนที่ยืนอยู่นี่คุณยายว่าเป็นผู้ใดครับเป็นผีบ่
ก็ผีจริงไม่จังบ่จะบอกกันมันยืนอยู่มันก็บ่กระยุกกระยิกดอกโค้งยืนอยู่สักใส่ลายอยู่
ครับครับ
เออแต่มันบ่ปากน้ำยายยายก็บ่ปากบักน้อยยายจำอันป้นกุ้งให้อะจักมันหนีไปใส่มันบ่เห็น
อันนั้นก็ผีคือกัน
เออมันก็หุงข้าวไว้ก็หุงข้าวสามหม้อบักน้อยๆหุงข้าวสามหม้อหม้อน้อยมันไม่หม้อใหญ่ยายก็ไปเปิดเบิ่ง
อ๋อ ครับ
ก็เห็นกุ้งกับโคกกับบักพริกมันอยู่ยังโคกน่ะ
เด็กน้อยนี่เป็นเด็กน้อยผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะคุณยายเนาะ
เออยายก็เลยไปตำบัดนี้ยายก็บ่เห็นโค้งเว้ยยายก็เอาโคกตั้งมาหังน่ะโคกตำกุ้ง
ตำกุ้ง อืม
ยายปรุงไว้เอาสากกระเบือออก
ครับ
เออสากออกสากมันเป็นเงินบ่มันจังไง
อืม
เออ
คุณยายก็เลยว่าสิตีตัวเลขให้ลูกสาวตีให้มาแล้วแม่นบ่ครับ
ให้ลูกสาวตีมาแล้วเพราะว่ายายฝันยายเปบ่ถือ
อ๋อ ครับ ครับครับคือตัวนี้เนาะที่คุณยายบอกผมให้เขียนให้ครับนี่เนาะครับคุณยายครับ193คุณยายสิตี193แม่นบ่ครับ
จ้า จ้า
ครับแล้วก็30แล้วก็40ครับอันนี้ลูกสาวของคุณยายตีให้นี่คือเลขหนึ่งนี่คุณยายพอจำได้บ่เราแปลให้จังได193นี่
193เด็กน้อยมันก็หนึ่งบ่
อ๋อเด็กน้อยก็หนึ่งส่วนเลขเก้านี่
เออ เก้ากะเป็นเข่า
ข้าว
เออ
อ๋อข้าวกับกุ้งนี่บ่
เข่ากับกุ้งบางไงก็เรียกสามเนี่ยกะเข่าสามหมอ
อ๋อแล้ว อ๋อเข่าสามหม้อ
เออ
ก็เลข193
เออ193
ครับแล้ว30กับ40ล่ะครับคุณยาย
30กับพันเห็นผี
อ๋อผีนี่ผีนี่40
ผีนี่40
30นี่คือจำได้หรือยัง
30นี่กะ เนี่ยบ่
หม้อบ่คุณยาย
เออหมอ
อ๋อหม้อ
เออหมอเขา
หม้อสามหม้อ
หมอสามหมอ
ครับ เพราะว่าหม้อเฮาตีเป็นเลขศูนย์อยู่แล้วเนาะ
เออหมอมันตีไปก็คือ
อ๋อก็ตีคล้ายๆผมตีล่ะครับจังซั่น
เออ
เนาะ อ๋ออันนี้คือผู้ใดตีให้ป้าปูบ่ครับ
เออ
อ๋อป้าปูตีให้ อืมครับครับ ก็มีประมาณนี้เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับเพราะว่าคุณยายก็ฝัน แต่คุณยายสลับตัวคุณยายเองคุณยายว่าเป็นตาย้านเพราะว่าฝันเห็นแต่ผี
เออ
ครับแล้วก็คือในความฝันเนี่ยคุณยายฝันเห็นเด็กน้อยผู้หนึ่งเป็นผู้ชายครับท่านผู้ชมครับแต่ผู้ชายเด็กน้อยคนนี้คุณยายบ่ฮู้จักเนาะ
เออเป็นคนหนึ่งผู้ชาย
ครับ เว้า เว้าเว้านำก็บ่เว้า
ฮะ
ครับคือ
มันเห็นยายยางเข้าไปมันไปเลยบ่ให้เห็นอ่ะ
ครับครับ
ยายจังว่ามันบ่แม่นโค้งบ่มันเป็นผีเบิดบ่ว่ะ
ครับ แล้วหม้อข้าวที่คุณยายเห็นนี่คือเด็กน้อยคนนั้นเป็นคนหุงไว้แม่นบ่ครับ
เออเป็นของหงใบหลัง ยายก็ย่างเข้าไปย่างเข้าไปก็เห็นเด็กน้อยน่ะมันยืนอยู่มันยืนอยู่มันเห็นยายย่างเข้าไปมันก็หนี
อืม
หนียายก็ไปเปิดหม้อเขาหม้อเขามันก็เต็มหม้ออยู่หม้อนึง
ครับ
บางไอ้กุ้งน้ำคูมันก็เต็ม
กุ้งก็เต็มคุ
เออบักพริกน้ำโคกมันก็ยั่งอยู่
คุณยายเลยไปตำกุ้ง
เลยไปตำกุ้งให้
ครับ
บัดนี้ยายก็แง่ไปเบิ่งโอ้
เห็น
คนมันยืนอยู่ทางไหนมันยืนอยู่ไกลใหญ่
ครับอ๋อเห็น
แต่ยายแง่เห็น
แต่เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงทั้งเบิด
เลี้ยงสลาบเลยแม่นบ่ครับ
ยังยืนอยู่สาบราบอยู่เขายืนเฮ็ดหยังบ่ว่าจังซี่
ครับแต่อยู่ไกล
เออบัดนี้ยายก็ว่า ขัน มันเฮาบ่ฮู้จักคนอย่างมันเป็นผีบ่ยาย เอาโคกกับสากมาว่างทิ้งไว้ยายมาบ้านยายเลยเอาอ่ะ
ครับอ๋อก็มีซำ
ยายหูเมือพอดีบัดนี้
ครับก็มีซำนี้เนาะ
เออ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับในรอบนี้ครับคุณยายทองม้วนครับฝันเห็นเด็กครับแล้วก็ฝันเห็นเด็กเนี่ยกำลังหุงข้าวอยู่สามหม้อครับ หม้อนะมีข้าว ที่เต็มหม้ออยู่หม้อเดียวเนาะ
เออหม้อเดียว
ครับอีกสองหม้อนะมีนิดเดียวครับแล้วก็คุณยายก็หันไปเห็นกุ้งเต็มคุครับ
เออ
ครับคุณยายก็เลยเอากุ้งมาตำครับตำใส่ในครกไว้เพื่อว่าจะให้เด็กคนนั้นเด็กคนนั้นก็หายไปครับ
เออ เออ
แล้วคุณยายก็มองไปเห็น ผีครับผีผู้หญิงครับผู้หญิงทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ ก็คือว่า มีเยอะหลายคนจนคุณยายนับ
โอ้หลายแห้ง
ไม่ได้เนาะคุณยายเนาะ
เออเขายืนสาบว่าอยู่ว่ามันเป็นหน่อยๆพวกเด้อ
ครับ ครับ คุณยายก็เลยกลัวก็เลย รีบกลับมาบ้านครับท่านผู้ชมครับคุณยายก็เลยให้ลูกสาวตีตัวเลขให้ก็คือ193 30แล้วก็40เนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับก็มีประมาณนี้ครับแนวทางความฝันต่องวดของคุณยายทองม้วนครับงวดของวันที่ 16 ธันวาคม 66 ครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆ ครับ ที่มาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ครับ คุณยายครับ อวยพรให้ลูกหลานหน่อยครับผม
เออ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ ท่านผู้ชมก็เอง ยายก็มีความฝันเท่านี้ล่ะ
ครับ สาธุ
ให้อยู่ดีมีแฮงให้มีโชคมีลาภเด้อท่านผู้ชมทั้งหลายก็ดี
เนาะคุณยายเนาะ ครับผม